สวัสดีค่ะ จากตาค้างคาเฟ่นะคะ วันนี้จะมาบอกสูตรเคล็ดลับเมนูนมสำหรับแก้ว 20 ออนซ์กันค่ะ เริ่มกันที่นมสดเย็นเลยนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำร้อน 100 ml ค่ะ นมผง 15 กรัม นมผสม 50 ml ค่ะ และก็นมจืด 50 ml ค่ะ วิธีชงนะคะ เทนมผงใส่น้ำร้อนนะคะ 15 กรัม จากนั้นนะคะคนให้นมผงละลายค่ะ ละลายเสร็จแล้วนะคะ ใส่นมผสม 50 ml ค่ะ จากนั้นใส่นมจืด 50 ml ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เทใส่แก้วค่ะ จากนั้นใส่ฟองนมค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ร้านเลย ปิดฝาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นมสดเย็นค่ะ